สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิต นั่นก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน หรือที่หลายคนเรียกง่าย ๆ ว่า เงินกันตายครับ
ฟังดูน่ากลัวเลยค่ะพี่หน้าจือ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มากกว่าที่คิดเลยครับ ชีวิตเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งอุบัติเหตุ ตกงาน เจ็บป่วย หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ไว้ เราอาจต้องกู้หนี้ ยืมเงิน หรือขายทรัพย์สินขาดทุนแบบไม่ตั้งตัว
หนูเคยเจอช่วงนั้นเลยค่ะ ต้องใช้เงินด่วน แต่ดึงจากที่ลงทุนไม่ได้ทัน ทำให้ขาดทุนเยอะมากเลยค่ะ
เห็นไหมครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเงินสำรองฉุกเฉิน ถึงเป็นเงินก้อนแรกที่ควรเก็บก่อนจะลงทุนซะอีก
แล้วเราควรมีเท่าไหร่คะพี่
ทฤษฎีการเงินแนะนำให้มีอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายจำเป็นรายเดือนครับ เช่น ถ้าเอมีใช้เดือนละ สองหมื่น บาท ก็ควรมีเงินสำรอง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แล้วคนรายได้ไม่แน่นอนล่ะคะ อย่างฟรีแลนซ์
แบบนั้นคนมีมากขึ้นครับ หกถึงสิบสอง เท่า เพราะไม่มีรายได้แน่นอน บางเดือนไม่มีงานเลย การมีเงินก้อนนี้ไว้ช่วยให้ใช้ชีวิตต่อได้แบบไม่เครียด
แล้วคนอื่นๆจำเป็นต้องมีเท่ากันหมดไหมคะ
ไม่จำเป็นครับ ขึ้นอยู่กับภาระหน้าที่ เช่น พนักงานประจำไม่มีภาระก็ หก เท่าพอ พนักงานมีลูกมีครอบครัวก็ สิบสอง เท่าขึ้นไป เจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์ก็อย่างน้อย สิบสอง เท่าเลยครับ
แล้วเราควรเก็บไว้ที่ไหนดีคะ
ควรเก็บในที่ที่สภาพคล่องสูง ถอนง่าย ความเสี่ยงต่ำ เช่น บัญชีออมทรัพย์ บัญชี e-saving กองทุนรวมตลาดเงินแบบ T บวกหนึ่ง
แล้วเราจะเริ่มเก็บยังไงดีคะพี่ ถ้าเงินเดือนไม่เยอะ
เริ่มจากจุดเล็กๆครับ เช่น ตั้งเป้าเก็บ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทใน สิบสอง เดือน ก็เดือนละ หมื่น แต่ถ้าไม่ไหวก็เริ่มที่ ห้าพัน หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ก่อน แล้วค่อยเพิ่มขึ้น
แล้วต้องเติมคืนไหมคะ ถ้าใช้ไป
ต้องครับ ถ้ามีเหตุให้ต้องใช้ เช่น ซ่อมรถ ค่าโรงพยาบาล ก็ใช้ได้เลย แล้วค่อยวางแผนเติมคืนใน สามถึงหก เดือน
หนูเคยได้ยินว่าออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำมาก แล้ว e-saving ล่ะคะ
e-saving ดอกเบี้ยสูงกว่าครับ ราว หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์และสมัครง่ายออนไลน์ได้เลย ส่วนกองทุนตลาดเงินก็ถอนคืนใน หนึ่ง วัน ดอกเบี้ยราว สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆหน่อยได้ไหมคะพี่
บัญชีออมทรัพย์ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถอนทันที ปลอดภัยสุด e-saving ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า ถึงสองเปอร์เซ็นต์ถอนง่าย สมัครผ่านแอปได้ กองทุนตลาดเงินก็ดอกเบี้ย สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถอนใน หนึ่ง วัน เหมาะเก็บระยะกลาง
แบบนี้แปลว่าเราผสมหลายแบบได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่เลยครับ เช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ไว้บัญชีออมทรัพย์เผื่อฉุกเฉินทันที อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กระจายใน e-saving หรือกองทุนตลาดเงิน
พี่มีเคสตัวอย่างไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
แน่นอนครับ เช่น คุณ A ไม่มีเงินสำรอง ตกงานบวกอุบัติเหตุ ต้องขายหุ้นขาดทุน บวกกู้เงินเพิ่ม คุณ บี มีเงินสำรอง หก เดือน ตกงาน ห้า เดือน แต่ยังผ่อนบ้านค่าใช้จ่ายได้ ไม่ก่อหนี้ คุณ ซี ฟรีแลนซ์ มีเงินสำรอง สิบสอง เดือน ผ่านช่วงโควิดที่รายได้หายไป หก เดือนแบบสบาย ๆ เลยครับ
ฟังแล้วหนูรู้เลยค่ะว่า เงินก้อนนี้คือเกราะกันกระแทกที่ดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความอุ่นใจในวันที่เราไม่พร้อมที่สุด
หนูจะเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนนี้เลยค่ะ เริ่มจากบัญชีแยกไว้ก่อน
ดีมากครับ อย่าลืมนะ ก่อนจะลงทุนทุกครั้ง ให้ถามตัวเองว่า เรามีเงินสำรองฉุกเฉินพอหรือยัง
ถ้ายังไม่มีรีบเริ่มเลยนะคะ เพื่ออนาคตที่มั่นคง
และเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ